ขอกล่าวสวัสดีครับ คนชนบทครับ ช่องเล็กๆของคนชนบทครับ มื้อนี้นะครับผมคนชนบทสิพาพี่พาน้องมากินข้าวก่อนลุยงานนะครับผม คือเก่าคือเดิมครับผม ซึ่งสำหรับมื้อนี้นะครับผม คนชนบทได้แม่นหยังบุพี่น้อง ไข่ทรงเครื่องว่าซั่นว่าพี่น้องครับผม ไข่ทรงเครื่อง แล้วก็ข้าวเหนียวกะติบบักใหญ่คือเก่าล่ะพี่น้องครับผม พู้นล่ะ โอ้ มามา แซ่บๆของคนชนบทครับผม กินข้าวก่อนลุยงานนะครับผม คือเก่าคือเดิมครับผม กินไปนำกับเว้าไปนำนะครับผม โอ้ย รส ไข่ทรงเครื่องว่าซั่นครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ เผ็ดปานนี้ <laughs> พี่น้อง แซ่บแล้วครับพี่น้องครับผม <laughs> อาหารเช้าเป็นอาหารที่สำคัญนะครับผม พี่น้องครับ สู่คู่สู่คนครับผม ถ้าบ่กินก็สิบ่มีเหื่อมีแฮงเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับผม พี่น้องครับผม ต้องกินนะครับผม สำคัญอีหลีครับ อาหารเช้าพี่น้อง บรรยากาศทรงครึมๆนะครับผม พี่น้องครับ มื้อนี้ครับ แซ่บๆครับผม พี่น้องครับ กินง่ายๆนะครับผม มีหยังก็กินไปนะครับ พี่น้องครับผม ช่วงนี้ก็ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพ ดูแลเจ้าของดีๆเด้อครับผม พี่น้องครับ มีหยังก็กินไปนะครับผม ช่วงนี้ กินข้าวพี่ ไปยังอ่ะ
เอาไปเลี้ยง
ไป เอา ง่ายๆนะครับผม มีหยังก็กินไปพี่น้องครับ แซ่บครับผมพี่น้องครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับผม คนชนบทก็จะขอพอไว้ก่อนส่ำนี้นะครับผม คนชนบทขอบบุญขอบคุณพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม ให้เกียรติเข้ามาให้กำลังใจคนชนบทนะครับผม ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณครับ